สวัสดีค่ะวันนี้นะคะโอได้มาเยี่ยมลูกค้านะคะ ที่ตลาดช่องจอมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวโอนะคะ จะพามาดูบรรยากาศนะคะ ที่ตลาดช่องจอม ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันที่
20
20 นะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะพ.ศ. 2556 นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้จะมีไฟไหม้วันที่เท่าไหร่นะ
ประมาณสัก
เขาบอกว่าตรงนี้ก็จะเป็นตรงบริเวณที่ไฟไหม้นะคะ จะมี เขาจะมีการเสียหายเนาะกี่นะกี่พันนะกี่พันล้านนะ
จำไม่ได้แต่เยอะ
แต่เยอะมากนะคะมีความเสียหายเยอะมากนะคะ
แต่เขาเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้ว
ตอนนี้ก็เริ่มเคลียร์พื้นที่นะคะ เสร็จแล้วก็แม่พ่อพ่อแม่แม่พ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็จะอยู่โซนด้านนอกแล้วนะคะ ก็ไปด้านนอกเดี๋ยวถ่ายด้านนอกนิดนึง นะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นด้านในคือไหม้เลยนะคะ ทุกคน ไม่เกรียมเลยนะคะ ก็คือว่าตอนนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยก็ตามที่สอบถามพ่อค้าแม่ค้าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ลูกค้าเนี่ยเข้ามาน้อยลงกว่าก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะไฟไหม้อย่างเงี้ยค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่
เรื่องกอง กอง
กองที่ขาย
เออ
กองที่ไหม้ใช่ไหม
ใช่
กองที่ไหม้นั่นเนี่ยกองที่ไหม้สำหรับใครนะคะที่เป็นลูกค้านะคะที่ชอบมาตลาดช่องจอมนะคะ หรือว่าลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เคยเข้ามาก็เข้ามาได้นะคะ ตอนนี้สถานการณ์คือปกติแล้วนะคะ พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาก็เริ่ม ตั้งขายปกติจริงๆตั้งขายนานแล้วนะทุกคนเนาะ
ใช่
เพราะว่าเขาไหม้ปุ๊บเขาก็ทุกคนมันต้องขายของอะเนาะสำหรับใครที่ผ่านมานะคะ ช่องจอมนะคะ ก็แวะมาซื้อสินค้ามากมายนะคะ แล้วก็ราคา ถูกถูกแล้วก็ย่อมเยาวมากนะคะ หรือว่าใครที่จะเอาไปขายส่งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็มารับที่นี่ได้นะคะซึ่งลูกพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ก็มารับไปขายส่งนะคะที่นี่ได้นะคะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศนิดนึงเลยค่ะ
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างนะคะ มีทุกอย่างทุกคนไม่ว่าจะเป็นของใช้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยกางเกงทำงานแบบเนี้ย
เกมกีฬา
กางเกงทำงานแบบนี้ก็มีนะคะ ราคาถูกๆนะคะ แล้วก็หรือว่าเป็นชุดกีฬาเด็กน้อยนะคะ ชุดกีฬาผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคน
อืม
นะคะ เข้ามาซื้อได้นะคะ หรือว่าใครที่จะเปิดธุรกิจส่วนตัวเพิ่มเติมก็สามารถเข้ามารับเหมาตรงนี้ได้นะคะ ช่วงนี้อาจจะเงียบนิดนึงนะคะ ใครผ่านมาก็แวะเข้ามาได้
เดี๋ยวเรามากิน
ปีใหม่เนาะ
อืม
แล้วตุ๊กตาน่ารักมากเลย
ตุ๊กตาปลาโป่ง
ตุ๊กตาปอปง
โอเค
โอเค นี่กางเกงนี่เนี่ยเดี๋ยวถ่าย เนี่ยกางเกงนี้ก็น่ารักดี อันนี้ตัวละเท่าไหร่ เขาไม่ได้แปะป้ายบอก
ต้องถามไหม
ไม่ต้องถามหรอกเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อ
โอเค
แต่ราคาไม่แพงค่ะทุกคน
เอาไม่จบคลิปอ่ะ
สำหรับใครที่เห็นคลิปนี้นะคะก็
<laughs>
เข้ามาเที่ยวได้เลยนะคะมาเที่ยวมาชมนะคะมาดูสินค้าราคาถูกๆได้เลยนะคะแล้วก็มีคุณภาพด้วยทุกคนไม่ว่าจะเป็นของใช้เครื่องแต่งกายเครื่องสำอางสบู่นมแพะสบู่อะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยแล้วก็พวกอาหารป่าทั้งหลายอ่ะไม่ว่าจะเป็นเห็ดนะคะหรือว่าไอเขาเรียกอะไรนะที่กอยเอาไว้ไปทำกอยอ่ะต้นกอย
กลอยกลอย
กอยกลอย <laughs> อันนั้นเคยเห็นอันนั้นก็อร่อยหรือว่าต้นไม้แบบเอาไปปลูกอะไรเงี้ยมีทุกอย่างเลยนะคะมาที่เดียวครบจบในราคาย่อมเยาสำหรับใครที่เห็นที่นี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะมาเที่ยวเยอะๆนะคะ
ต้นกลอย อืม